น่ากินจังเลย
คุณไอ้ที่เราโอ้โหเมื่อกี้ดูจริงมากเลยเนาะเพราะว่าเราหิวหรืออะไรอ่ะ
เนอะ <laughs> หมูปิ้งสักไม้ไหม
ก่อนเลยได้ไหมล่ะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเกษตรกรต่างลันลาลันลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอำเภอภูเขียวในจังหวัดชัยภูมิเขามาจัดงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมกันครับ
เหรอ ค่ะ
อ่ะไปกันที่นี่ก่อนเพราะชาวบ้านเขามากันเยอะน้องใบตอง
ค่ะ
ดูสิโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่เห็นไหมอ่ะชาวชัยภูมิฮะพากันมาเขาเรียกก็ว่ามา ตุ้มมาโฮม
มาตุ้มมาโฮมกัน
มันคืออะไรกันเหรอตุ้มมาโฮมเนี่ยอ่ะดูกันดีๆดูกันดีๆนี่คือบรรยากาศของพี่น้องบ้านโคกสะอาดหมู่เก้าและหมู่สิบเก้าที่บ้านแก้งนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิร่วมกันสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าวหรือเรียกขวัญพระแม่โพธิ์ศพนั่นเองก็จะมีผู้สูงอายุเนี่ยแหละครับนำประกอบพิธีโดยได้เตรียมเครื่องเรียกขวัญก็มีห่อด้วยผ้าขาวใส่กระบุงที่ตกแต่งมาอย่างเรียบร้อยสวยงามจากนั้นก็นำไปเรียกขวัญพระแม่โพธิ์ศพตามท้องนาในหมู่บ้านพร้อมกับไหว้อัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพเรียกขวัญข้าวนั่นเองนะครับเมื่อเรียกขวัญข้าวจนทั่วทุ่งนาแล้ว
ค่ะ อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลก็จะพากันกลับบ้าน
อืม
ไปกันแบบอะไรอ่ะมีการพากันกลับบ้านแล้วก็เนี่ยแบกกันไปแบกกันไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อนี่ไง อุปกรณ์ทำมาหากินก็แบกกลับบ้านหมดเลย
ถูกต้องฮะแล้วก็ร่วมกันแห่กันไปที่วัดพรหมอารีสีสันบรรยากาศช่วงนั้นมันจะม่วนซื่นโฮเซลขนาดไหนไปดูกันโลดเลยพี่น้อง โอ้โห
โอ้โห
อยากจะเซิงตาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากจะสนุกไปด้วยอ่ะ
มาหมดเลยนี่อ้าวหมอแคนมาแล้ว
มันเหมือนเป็นการโชว์ครับโชว์ศิลปะวัฒนธรรมในหมู่บ้าน
ค่ะ อันนี้นี่จับปลาจับปลา
อันนี้ อันนี้เป็นวิถีชีวิตอื
อ๋อ
มอ่ะเขาบอกว่าในขบวนแห่มันจะมีการละเล่นพื้นบ้านทั้งการทอดแหบกนะฮะและยังมีการโยนเหรียญบาทสิบบาท
เออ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  นี่ไง ฮึบ
อ่าบาทหนึ่งสิบบาทห้าบาทโยนเหรียญไปแบบนี้หรือธนบัตรลงพื้น
เออ โอ้โห นี่แบบนี้เลย
แล้วให้ชาวบ้านเขาทำอะไรวานแหหรือใช้สุ่มจับปลาเนี่ยเก็บเงินเข้ากระเป๋าไอ้เงินที่ที่ได้ไปเนี่ยมันคือเงินที่เป็นเงินมงคลนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม อ๋อเหมือนเงินขวัญถุงอย่างนี้เงินโปรยทานอย่างนี้อ่า
อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นครับคุณผู้ชมครับและจะมีการนำข้าวเปลือกเนี่ยเก็บใส่ยุ้งแล้วก็เอาไปสีเป็นข้าวสารเพื่อหุงรับประทานหรือซื้อขายกันนั่นเองเป็นประเพณีพื้นบ้านจริงๆคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาเชื่อว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะต้องทำพิธีขอขมาพระแม่โพธิ์ศพและเชื่อกันว่าชาวนาจะได้ผลผลิตข้าวที่สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ตลอดไปโดยชาวบ้านจะนำข้าวที่ไปนวดไปตำแล้วนะมาทำเป็นขนมเส้นหรือข้าวปุ้น
นี่ไง ค่ะ ค่ะ นี
หรือเนี่ยอ่ยากว่าขนมจี
นี่ไง
น
ไอ้ตรงนี้ที่เหลือเขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ไอ้ด็อกแดกด็อกแดกผมจะเรียกดุกดิกดุกดิกอยู่แล้ว
อ่า ดองแดงอ่ะเส้นดองแดงอ่ะ
ดองแดงดองแดง เออดอกแดกดอกแดกเลยล่ะ
ดองแดง
ดองแดงเส้นดองแดงในเส้นดองแดงนะครับเอาบางคนก็จะนำรวงข้าวมาถักทอเป็นรูปต่างๆประดับกองข้าวที่บริเวณหน้ารูปปั้นพระแม่โพธิ์ศพนะครับประเพณีโบราณคุณผู้ชมเอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับเพราะว่าคนไทยของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับชาวนามาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับแทบทุกพื้นที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในประเทศไทยปลูกข้าวได้หมดอ่ะ
เออ ใช่แล้วก็จะบอกว่าเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นวิถีชีวิตของของชาวบ้านในสมัยก่อนแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าสมัยก่อนนะเขาอยู่กับการทำแบบว่ากสิกรรมถูกไหมก็จะมีการเก็บเกี่ยวว่ากันไปแบบนี้อ่ะไปดูอีกหนึ่งสิ่ง
อืม อืม ใช่ ครับ